สวัสดีครับ ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ Capital Airport Beijing ประเทศ
จี
เย
น
้
เราจะเดินทางออกจากสนามบินไปที่พักของเราสองคนกันนะคะ เราเลือกวิธีเดินทางโดยใช้ Airport Express พอออกจากตมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินออกมาข้างหน้า จะมีป้ายบอกทางไปรถไฟฟ้า ก็เดินทางไปที่ชั้น บี สอง ตามป้ายเลย เพื่อลงไปขึ้น Airport Express ที่ชั้น บี สอง ของสนามบินได้เลยค่ะ จริงๆที่ปักกิ่งมีสนามบินทั้งหมด สอง ที่เลยนะคะ ก็คือท่าอากาศยานนานาชาติปักกิ่งต้าชิง ที่เป็นอันใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย แล้วก็ที่นี่นะคะที่เรามาลงกัน คือท่าอากาศยานนานาชาติปักกิ่งแคปิตอล โดยเรามาลงกันที่ Terminal สอง แต่ละ Terminal เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสายการบินที่เราเดินทางมา ที่นี่คนจะน้อยกว่า Terminal สาม นะคะ เราใช้เวลาในการผ่านตมแล้วก็เอากระเป๋าประมาณ สามสิบ นาทีเองค่ะ สำหรับการขึ้นรถไฟฟ้าที่ปักกิ่งนะคะ ก็จะสะดวกมากแค่ใช้แอป Alipay ในการสแกนจ่ายเงิน แต่ต้องลงทะเบียนสมัครแอปให้เรียบร้อยก่อนวันเดินทางมานะคะ โดยต้องสแกนทั้งขาเข้าและขาออก ระบบจะตัดเงินตอนที่เราสแกนออก แนะนำเพื่อนๆ อย่าลืมเช็คยอดเงินที่ระบบตัดกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บน Airport Express กันแล้วนะคะ เราจะไปลงกันที่สถานีเป่ยซินเฉียว เพื่อนั่งรถไฟฟ้าไปสถานีที่อยู่ใกล้กับที่พักเรากันค่ะ
ที่วางกระเป๋า มันแคบอยู่นะตรงนี้เนาะ
มันไม่มีที่วาง เพราะว่าที่วางอ่ะ มันต้องไปวางตรงที่มันอยู่ระหว่างโบกี้อ่ะ มันจะมีที่นั่งสี่คนชนกันแล้วถึงจะมีที่วางกระเป๋าได้
แต่ว่า
อันนี้ไม่มีที่มันเต็ม
อืมแต่ว่ามันเต็มเราก็เลยต้องมานั่งแบบนี้
ก็เลย ใช่ อันนี้คือวิวระหว่างทางที่เรานั่งรถไฟกันนะคะ
แดดแรงเนาะ
แดดแรงมาก แต่ว่าอุณหภูมิตอนนี้นะคะ
นี่ดูอุณหภูมิ
อุ้ยลบหนึ่ง
ลบหนึ่งองศาข้างนอก
เออ แต่ดูแดดแรงดูร้อนอะ
เรากำลังจะไปที่พักกันค่ะ
ที่พักเราคือ
Citigo Hotel ที่ที่เอ่อ
เทียนอันเหมินสแควร์
เทียนอันเหมิน
ออกจากสถานีมาที่ทางออก เอ จากนั้นเลี้ยวซ้ายและเดินตรงไปอีกนิดนึง จะเจอทางเข้าถนนเฉียนเหมิน ย่านนี้จะเป็นถนนคนเดิน ก็มีร้านอาหารสตรีทฟู้ด และร้านค้าให้ช้อปปิ้งเยอะแยะเลยค่ะ ที่พักของเราจะอยู่ข้างในถนนเส้นนี้เลยนะคะ ที่พักเราเดินไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้าเลย จะอยู่ติดกับลอสัน แนะนำที่พักนี้เลยค่ะ สะดวกมาก จริงๆที่พักเริ่มให้เช็คอินได้ตอนบ่ายสอง แต่เรามาถึงประมาณสิบโมง ตอนแรกตั้งใจจะมาฝากกระเป๋าไว้ แล้วจะออกไปเที่ยวกันต่อ แต่พนักงานที่เคาน์เตอร์แจ้งว่าสามารถเช็คอินและเข้าห้องพักได้เลย เพราะเขาทำความสะอาดห้องไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะบอกว่าพนักงานโรงแรมที่นี่พูดภาษาอังกฤษได้แค่บางคนนะคะ แล้วนี่คือที่พักของเรานะคะ เข้ามาในห้องก็จะมีอ่างล้างมือตรงนี้เลย มีกระจกใหญ่มาก เวลาแต่งตัวก็แต่งตรงนี้ได้ แผ่น เอ่อ เขามีกาน้ำร้อนให้นะ แล้วก็มีแก้วน้ำไว้ให้ ไม่แน่ใจว่าน้ำที่เขาเตรียมไว้ให้นี่คือใช้กินได้ไหม ไม่รู้ฟรีหรือเปล่านะ
น่าจะฟรีนะเขาบอกว่าน้ำในห้องฟรีที่เขา
อ๋อ เขาบอกเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ฟังอ่ะ
ใช่
อ๋อ ไม่มีตู้เย็นเนาะ
ใช่
ใช่ แล้วก็มีทีวี
มี
มีเตียงนอนใหญ่นะ
มีหน้าต่างด้วย
เออ ดี มีหน้าต่าง
แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ปลั๊กไฟเขาเหมือนเมืองไทยเลย อ๋อไม่ต้องมีตัวแปลงก็ได้
ใช่ มีกะม่านกั้นบางๆอย่างนี้ แล้วก็ ห้องน้ำ มาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านอยู่นะ อืม
นี่เขามีผ้าเช็ดตัวมาให้ด้วยสองผืน
ใช่ ห้องพักสองคนมีผ้าเช็ดตัวเตรียมให้
ใช่
มีสบู่ยาสระผมเรียบร้อย
ใช่
โอเคเลยนะห้องน้ำ
มีมี rain shower
แต่ ข้อเสียคือ มันเป็นกระจกบาง เห็นหมดเลย ไม่มีม่านกั้นด้วยนะ ฮะ ถ้ามากับเพื่อนก็คือ ชิบ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกันก่อนค่ะ
นี่มื้อแรกเรามาฝากท้องที่ลอสันนะคะ
มื้อแรก
โชคดีมากอยู่ใกล้โรงแรมเลย น่าจะหมู
ชิ้นใหญ่มาก
อะไรเรียกอะไรนะคาราเกะ
คาราเกะ
เออ
ใช่
อีกชิ้นนึง
ยาวมาก
แบบคนง่ายอีกอะ
ยาวกว่าหน้าคนอีก ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหน
เราจะไปพระราชวังต้องห้ามค่ะ ออกจากเอ่อสถานีรถไฟ
ใช่
มากำลังเดินตรงมาเรื่อยๆ
ก็ อันนี้เนาะเรามาเข้าข้างด้านข้างของพระราชวังต้องห้ามเนาะ
ใช
เราไม่ได้ไปทางหน้าจัตุรัสเทียนอันเหมิน
่ ใช่ฮะ เขาบอกว่ามันจะมันจะใกล้กว่า
ใช่มันจะเดินใกล้กว่า
ใช่ แค่แค่จะไม่ได้ผ่านในตรงเทียนอันเหมือนที่เขาชอบไปถ่ายรูปกันนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บตกกันวันหลัง
ใช่ครับ
เนาะ ร้านเช่าชุดขายถนนเลย
ใช่น้องอยากถ่าย แต่ว่ามันแพงมากเลยนะ
สองพันบาท
ตีเป็นเออตีเป็นเงินไทยเกือบสองพันนะ
มีถังหู
แต่ชุดสวยมาก
บรรยากาศข้างทาง
ร้านเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ น่าจะมาถูกทางแล้วเพราะว่าคนเดินไปตามทางเต็มเลยค่ะ
สำหรับการเดินทางเราเดินทางมาโดยรถไฟฟ้าลงที่สถานีจินยูหูถงทางออกสี่เลี้ยวขวาและเดินตามทางมาเรื่อยๆได้เลยครับ ช่วงที่เราไปเป็นช่วงหน้าหนาวถือว่าเป็น low season ของที่นี่นะ ตั๋วเข้าชมพระราชวังจะมีราคาแค่ สี่สิบ หยวน แต่ถ้าเป็นช่วงเมษาถึงตุลาจะมีราคา หกสิบ หยวน ที่นี่ปิดทุกวันจันทร์นะครับ เราจองตั๋วผ่านทางเว็บไซต์ของพระราชวังโดยตรง เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนข้างล่าง โดยเขาจะเปิดให้จองตั๋วล่วงหน้า เจ็ด วัน แนะนำให้รีบจองเวลาหนึ่งทุ่มของประเทศไทย เพราะว่าตั๋วเต็มเร็วมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่
พระราชวังต้องห้ามแล้วค่ะ
นี่แค่หน้าประตูทางเข้านะเนี่ย
ยิ่งใหญ่มาก
เดินเหนื่อยมาก
ใช่แล้วเดินเหนื่อยมากค่ะ
ยังไม่เข้าไปข้างในเลย
<laughs> แดดจ้าจัง แต่ว่ามันสวยมากทุกคน
ใช่ ไปเราเข้าไปกันไหม
ได้ไปต่อแถวกันค่ะ
ไปไป
พระราชวังต้องห้ามหรือกู้กง เป็นพระราชวังเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า หกร้อย ปี สร้างมาตั้งแต่สมัยจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิง ที่เป็นราชวงศ์รองสุดท้ายของจีน ในอดีตเป็นเขตหวงห้ามสำหรับประชาชนทั่วไป เพราะเป็นที่ประทับขององค์จักรพรรดิและราชวงศ์ ส่วนขุนนางสามารถเข้าได้แค่บางส่วนของพระราชวัง เลยทำให้ได้ชื่อว่าพระราชวังต้องห้ามนั่นเองแหละครับ ว่ากันว่าที่นี่มีห้องทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้องครึ่ง เพราะในความเชื่อของจีนเชื่อกันว่าพระราชวังบนสวรรค์จะมีห้องทั้งหมด หนึ่งหมื่น ห้อง และชาวจีนเชื่อกันว่าจักรพรรดิหรือฮ่องเต้เป็นโอรสสวรรค์ ฮ่องเต้จึงสร้างที่นี่ให้มีแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้องครึ่ง เพื่อไม่ให้มีจำนวนเท่ากับห้องบนสวรรค์นั่นเอง
ตรงเนี้ยแผ่นหินใหญ่มากเขามีแกะสลักด้วยนะสวยมาก
ใช่ ใช่เขาบอกว่าอันเนี้ยทำจากหินก้อนเดียวแกะสลักเป็นทางเดินของจักรพรรดิ จักรพรรดิขึ้นได้คนเดียวเนาะ
อ๋อก็คือแผ่นแผ่นหินจักรพรรดิขึ้นแล้วจักรพรรดิขึ้นยังไงอะ
ใช่ สมัยก่อนก็น่าจะเป็นเกี้ยวนะ เขาบอกว่าตำหนักอันเนี้ยชื่อว่าตำหนักไทเหอ เป็นตำหนักที่ใหญ่ที่สุดในพระราชวังต้องห้าม เป็นตำหนักที่สำคัญที่สุด
อ๋อเหมือนเป็นเมนหลักเหรอ
ใช่ วิธีสังเกตตำหนักเนาะว่าตำหนักไหนสำคัญเนี่ยให้ดูรูปปั้นรูปสัตว์ที่อยู่ตรงบริเวณหลังคา ยิ่งตำหนักไหนมีรูปปั้นรูปสัตว์เยอะเนี่ย ก็ยิ่งเป็นพระที่นั่งที่สำคัญ
นี่ข้างล่างนะคะวิวสวยมาก
คืออยากจะบอกว่าใครที่กำลังลังเลเนาะว่าควรจะมาที่นี่ไหม เพราะว่าอาจจะแบบมีสถานที่ที่อยากไปหลายที่ในปักกิ่ง แต่เรารู้สึกว่าที่นี่เป็นแบบอีกที่หนึ่งที่ควรจะมาสักครั้งหนึ่งถ้าได้มาเที่ยวปักกิ่งเนาะ
อืมยังไงก็ควรมาเพราะว่าที่นี่มันยิ่งใหญ่จริงๆอะครับ
ใช่ แล้วก็เท่าที่เห็นในคลิปนะคะ จะเห็นว่าเอ่อคนอาจจะดูเยอะแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับเดือนอื่นๆ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็น low season จริงๆ คนจะน้อยกว่าแบบเพราะว่าคนจีนเขาไม่นิยมเที่ยวในช่วงฤดูหนาวนะคะ
ก็สำหรับคนที่ชอบเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนาะก็แนะนำให้เช่า Audio Guide จะอยู่ตรงบริเวณทางเข้าเลย ก็ราคา สี่สิบ หยวนได้ความรู้เยอะมากนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวจะฟังไม่ออกนะ เพราะว่าเขามีภาษาไทยให้ด้วย
ตอนนี้เราเดินมาได้ประมาณ
ครึ่งทางแล้วค่ะ
ครึ่งทาง เหลืออีกครึ่งทาง
หมดแรงแล้ว
ใหญ่มากจริงๆ
ยิ่งใหญ่จริงๆเลย
เดินจนขาลากแล้ว ตอนนี้ชั่วโมงกว่าแล้ว เมื่อกี้เข้าไปข้างในมาครับ ก็เป็นห้อง Sculpture Gallery เนาะจะมีพวกประติมากรรม นะครับ พวกงานปั้นงานแกะสลักอะไรพวกนี้อยู่ข้างใน เพราะว่าถ่ายลำบากมาก เพราะว่าคนข้างในเยอะมากๆ
Auspicious house เอ่อเขา I don't know.
ไปอ่านมาเมื่อกี้เขาบอกว่าตรงนี้เป็นสวนสาธารณะสมัยก่อน เหมือนแบบให้เชื้อพระวงศ์มาวิ่งเล่นบนลานนี้ สวยเนาะ
สวย แต่เมื่อก่อนน่าจะมีต้นไม้เยอะกว่านี้นะคิดว่า
ใช่ คิดว่าแบบนั้น นี่ แล้วก็ดูในรูปเหมือนจะมีห้องที่แบบ ห้องเสวยของพระมหากษัตริย์ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอาคารหลังไหน ในนี้ เป็นอันนี้หรือเปล่า
ภายในส่วนต่างๆของพระราชวังต้องห้ามนะครับ ก็จะมีการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของจักรพรรดิในสมัยก่อนให้เราได้เดินชมกัน นี่ก็จะเป็นห้องต่างๆเนาะที่จักรพรรดิแล้วก็พวกราชวงศ์นะครับ ใช้ในสมัยที่ยังอาศัยอยู่ที่นี่ ถือว่าเขาสามารถเก็บรักษาสภาพห้องต่างๆไว้ได้ดีมากเลยนะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดสุดทางของพระราชวังต้องห้ามแล้วนะคะ
ใช่ ก็
เดี๋ยวทางด้านหลังจะเลยไปทะลุไปทางสวนจิงซานเหมือนเป็นจุดชมวิวของพระราชวังต้องห้ามอีกทีหนึ่งอะค่ะ
ก็เมื่อกี้เราเพิ่งเดินผ่านสวนในพระราชวังต้องห้ามมานะครับอันนี้ก็เป็น
ใช่
ประตูสุดท้ายละเนาะสุดท้ายท้ายสุดของพระราชวังต้องห้ามแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
เราเดินมากันทั้งหมดใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาที
ใช่สี่สิบนาทีนิด
ได้แต่ว่าเดินไม่ครบไม่ทั่วถึงทุกทุกที่ในพระราชวังนะคะ
ๆใช่ น่าจะเดินประมาณแบบสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้
<laughs> ไม่ไหวแล้วทุกคน
ไม่ไม่ไหวแล้วเมื่อยขามากปวดขามาก
ใช่
ก็จริงๆถ้าใครแบบแรงเยอะๆเนาะแรงเหลือแล้วก็แบบ มีเวลาทั้งวันก็แนะนำมาแบบเดินทั้งวันได้เพราะว่าที่นี่ ยิ่งใหญ่มากจริงๆสมกับพระราชวังต้องห้ามจริง
จริงค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่สวนจิงซานนะคะไปดูภาพมุมสูงวิวของพระราชวังต้องห้ามอีกทีหนึ่งค่ะ
ๆใช่
ไปกันเลยค่ะ
นี่ครับก็เป็น สวนจิ่งซานเนาะสามารถวนขึ้นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเข้ามาเราก็จะเจอนี่ แล้วก็เดินได้เลยซ้ายหรือขวา
สำหรับสวนจิงซานนะครับ ในอดีตพื้นที่นี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังต้องห้าม โดยจะตั้งอยู่ทางทิศเหนือของพระราชวังต้องห้าม เป็นภูเขาที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิหยงเล่อ โดยมีการเอาดินที่ขุดคลองรอบๆพระราชวังต้องห้ามเนี่ยมาถมเพื่อให้เกิดเป็นภูเขา ใช้เป็นที่กำบังลมหนาวในฤดูหนาวที่พัดมาจากทางทิศเหนือให้กับพระราชวังต้องห้ามนั่นเองล่ะครับ
อันนี้เป็นทางขึ้น ขึ้นไปข้างบนของสวนจิ่งซาน
ใช่
นะครับ
ใครไม่ไหวก็รอข้างล่างได้นะคะ รอข้างล่างนะ
ไม่ไม่ต้องไปขึ้นไปด้วยกัน ไปลองดูเขาบอกว่าห้าร้อยเจ็ดสิบเมตรจริงหรือเปล่าไม่รู้ ไป ขึ้นไปข้างบนเลยเจอกัน
ก็ที่นี่นะครับมีค่าเข้าคนละสองหยวนเนาะ โดยเราสามารถซื้อตรงข้างหน้าทางเข้าได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องซื้อออนไลน์มานะครับ ก็ระหว่างทางเดินขึ้นเขาจิงซานนะครับ ก็จะมีศาลาให้เราสามารถนั่งพักได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราเหนื่อย แล้วก็มีร้านน้ำขายด้วย เผื่อระหว่างที่เดินขึ้นมาเนาะ ใครเหนื่อยก็สามารถแวะซื้อได้นะครับ ก็จากที่เห็นเนาะ ก็จะเห็นว่าคนเดินขึ้นมากันเยอะมาก โดยเฉพาะคนจีนนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวเท่าไหร่เนาะในช่วงที่เราไป ก็ใครที่จะเดินขึ้นมาก็แนะนำว่าให้เตรียมกำลังขาให้ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางเดินขึ้นอ่ะมันค่อนข้างชันเลย ตอนที่เดินขึ้นไปเราก็คิดว่าศาลาเนี้ยเป็นศาลาสุดท้าย แต่ว่าจริงๆมีอีกศาลาหนึ่งเดินขึ้นไปสูงกว่านี้อีกอะ พอขึ้นมาถึงข้างบนตรงศาลาด้านบนสุดแล้วอะเราก็จะได้เห็นวิวของพระราชวังต้องห้ามแบบในมุมสูง ซึ่งมันสวยมากๆเลยอะ แต่คนข้างบนก็เยอะมากๆเหมือนกันนะทุกคน
อันนี้แวะซื้อตรงถนนถนนชื่ออะไรนะ
ไม่รู้แต่ว่าอยู่
ออกจากจิงซานมา
ออก ใช่ออกจากสวนจิงซานมา
แล้วแวะมามันมีร้านสีแดงๆตรงนี้
อืมอาจจะไม่เห็นกัน
ก็เลย
จากนั้นเราก็ไปต่อกันที่ห้าง เอ พี เอ็ม เพื่อไปหาข้าวเย็นกินกัน เดินมาทั้งวันแล้วเนาะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาหาอะไรกินกัน ร้านที่เรามาก็คือร้านเสี่ยวต้าตง แล้วสิ่งที่พลาดไม่ได้เวลาที่มาปักกิ่งอะเนาะก็คือเป็ดปักกิ่ง
ร้านที่เราเลือกนะคะก็เป็นร้านชื่อดังเนาะแล้วก็ search มาก็ดังในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็เมนูที่เราเลือกก็เป็นเมนู recommend ของเขาทั้งนั้นเลยค่ะ จะบอกว่าข้อดีของร้านนี้ก็คือสามารถสั่งเป็ดปักกิ่งได้ทั้งแบบหนึ่งตัวแบบเต็มเต็มตัวแล้วก็แบบครึ่งตัวเลย ราคาก็ดีมากด้วย
ค่ะ เมื่อกี้เรากินของคาวกันไปแล้วก็มาตามด้วยน้ำดื่มเป็นของหวานตบท้ายกันด้วยนะคะ อันนี้เป็นร้านชื่อว่าร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นรูปจระเข้อะน้องจระเข้อ่านไม่ออกอ่ะมันว่ามันอ่านว่าร้านอะไร
หนิงจี หนิงจี
หนิง หนิงจี้อะไรสักอย่างอ่ะ
หนิงจี
<laughs> เดี๋ยวสั่งสั่งตัว ชามะนาว
เป็ด จากที่แปล
เออ แปลที่แปลภาษาไทยเป็นแปลว่าชามะนาวหอมเป็ดก็งงเหมือนกันนะมันคืออะไร
ใช่ครับมะนาวหอมเป็ด มามาลองว่าเป็นยังไงหอมเป็ดยังไง จะหอมเป็ดหรือเปล่า
มันเหมือนแบบพวกชาอูหลงที่ ที่มีกลิ่นที่ใส่ที่เป็นเปรี้ยวๆเป็นเลมอน แต่มันมีความกลิ่นเหมือนมะกรูดอ่ะ อยู่ปลายๆอ่ะงงเหมือนกัน ไม่รู้มันคือคือมะกรูดหรือเปล่า แต่มันหอมแปลกๆอ่ะ หอมแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
แล้วโดยรวมอร่อยไหม
ก็สดชื่นดี แก้เลี่ยนถ้าแบบว่ามากินตบท้ายมื้ออาหารเหมือนเรา แนะนำค่ะ มาต่อกันที่ร้านสองค่ะ นี่อันนี้คือร้านเททีนะคะที่เอ่อเรียกว่าโด่งดังในโซเชียล เราก็เลยต้องมาตาม เมนูดังๆของเขาก็อันนี้เลย เมนู องุ่นกับชีสข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเถอะ
แล้วลองดูดขึ้นมาแบบลองถึงชีสดิว่าชีสมันยังไง เป็นไงบ้าง
อืมอร่อย องุ่นแบบสดชื่นเลยอะ แล้วก็ชอบชีสอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Someday บางวันเที่ยวบางวันกินเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนด้วยนะครับ